สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทางช่อง YouTube ก็ดี ช่อง Facebook Fanpage และช่องลุงธัช ฮานอยลาวนะครับพี่น้องครับผมลุงธัช Channel นะครับวันนี้ผมมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่ สิบเอ็ด ธันวานะครับสิบเอ็ดธันวาเราเจอกันครับ และวันนี้นะลุงธัชมานำเสนอฮานอยธรรมดานะครับ และนี่คือฮานอยของส่วนของวันที่สิบนะพี่น้องครับส่วนของวันที่สิบ วันนี้ของลุงธัชไม่เข้านะครับให้วิ่งศูนย์บนครับ แต่ลุงธัชก็บอกอยู่ว่าศูนย์บนศูนย์ล่างแต่ลุงธัชจะเน้นบนก็เท่ากับไม่ถูกนะครับเพราะว่าให้วิ่งศูนย์รองหนึ่ง ส่วนคู่ชุด ให้ศูนย์สาม หนึ่งสาม ศูนย์สามสามศูนย์หนึ่งสามสามหนึ่งสองชุดนะครับก็ไม่เข้านะครับออก ออกสามห้านะครับวันนี้ครับ แปดสามห้านะสามตัวบนนะ แปดสามห้าแต่เลขก็ มีส่วนที่ศูนย์ก็ใกล้เคียงแต่ไปเข้าเน้นไปที่ล่างเนาะ ส่วนเลขล่างที่ลุงธัชให้วิ่งนะครับพี่น้องครับ ให้วิ่งไปวิ่งหก ก็ไม่เข้านะครับวันนี้ไม่เข้านะ ล่างออกศูนย์สองนะครับวันนี้ ออกศูนย์สอง ไม่เข้านะครับ เลขเด่นก็คือศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดก็เข้าศูนย์อยู่ครับ ถือว่าไม่เข้านะครับสำหรับฮานอยของลุงธัชวันนี้ครับเดินมา สามสี่ งวด น่าจะหลุดแล้วสูตรนี้ใช้ไม่ได้ต้องหาสูตรใหม่แล้วแหละพี่น้องนะ เอาสูตรใหม่มาใส่ครับส่วนเลขลาวนะครับลุงธัชเพิ่งทำนะครับออกมาแล้วเลขลาวไม่ถูกนะครับ เลขลาวออก อะไรล่ะพี่น้อง ศูนย์สี่สี่หกเลยครับ ออกสี่สี่หกนะ เลขลาวพัฒนาออกสี่สี่หกใช่ไหม ออกสี่สี่หกสองตัวล่างออกสี่สี่สามตัวบนออกสี่สี่หก ลุงธัชให้แบบนี้ไม่ถูกเลยนะครับไม่เข้าเลย ของฮานอยเอ้ยของลาวพัฒนา เลขเด่น ก็เข้าสี่นะครับเลขเด่น เข้าเฉพาะเลขเด่นครับ มาครับ ทีนี้มาดูงวด วันที่สิบเอ็ดของ ฮานอยก่อนก่อนกันครับ ลุงธัชต้องใช้สูตรใหม่แล้วแหละพี่น้องครับเพราะสูตรนี้ สูตรนี้น่าจะไม่ work และเดินมาหลายงวด สามสี่ งวดและหลุดและ ต้องได้หาสูตรใหม่ และวันนี้ลุงธัชก็ใช้สูตรเก่าสลับสูตรใหม่ยังไม่ได้ออกหมดนะครับเอาสูตรเก่าที่ถูกอยู่เนาะ มาใช้สลับด้วยสูตรใหม่ มาดูส่วนของบนก่อนนะครับพี่น้องครับ เออขอฝากไว้ด้วยครับก่อนที่จะเข้ารายการลุงธัชก็ลืมเลยพี่น้องครับลืมฝากคำเตือนครับ คำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับคลิปวิดีโอที่ลุงธัชนำเสนอเป็นแค่แนวทางครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ พี่น้องครับ ก่อนจะรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงธัชด้วยนะครับ มาครับทีนี้มาดูครับสูตรใหม่ผสมสูตรเก่า เอาสูตรที่ผิดออกเอาสูตรที่ถูกไว้ ผสมกับสูตรใหม่เนาะ มาดูในส่วนของบนครับวันนี้ เดี๋ยวนะครับสามสี่ห้า ได้ห้านะครับพี่น้องครับ วิ่งห้านะครับวันนี้ลุงธัชตัวเด่นของลุงธัชเป็นตัวนี้นะครับ ตัวเด่นเป็นตัวนี้นะ เลขเชื่อมนะครับ ห้าแปดห้าเก้า เจ็ด สามสี่ห้าแปดเก้าเจ็ด สองนะครับ ครบแล้วครับ ตัวที่เด่นสุดนะครับ สาม สี่ ห้าลุงธัชชี้ไปที่ห้าครับตัวรองเด่น สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับ ลุงธัชให้วิ่งห้าครับ ตัวรอง รองคือสามนะครับ ส่วนคู่ชุดนะครับลุงธัชจับคู่ชุดให้เลยเนาะ คู่ชุด สามแปดแปดสาม สามเก้า เก้าสาม สามเจ็ด เจ็ดสาม สี่แปด แปดสี่ สี่เก้า เก้าสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ ห้าแปด แปดห้า ห้าเก้า เก้าห้า ตัวแถมห้าเจ็ดเจ็ดห้า สามเจ็ด เจ็ดสาม สามแปด แปดสาม ตัวเด่นนะครับพี่น้องครับ สามเจ็ดสามแปด สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปด นี่นะครับตัวเด่นสุดของลุงธัช ตัวเน้นนะครับตัวเน้นนะครับพี่น้องครับเน้นตัวนี้นะสี่แปดแปดสี่นะ เน้นตัวสี่แปดแปดสี่ สามแปด แปดสาม แปดสี่สี่แปดสามแปดแปดสาม ก็อยู่ในนี้แหละพี่น้องครับผมแค่แยกออกมานะ วงไว้ ที่ผมขีดไว้นี่แหละครับผมก็แยกออกมาให้พี่น้องเฉยๆเลขตัวเดียวกันนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สำหรับพี่น้องอยากจะซื้อน้อยๆนะแปดสามสามแปด สามเจ็ด สองสี่หกครับ ก็ตัวนี้แหละผมคัดออกมาจากในนี้นะพี่น้องครับเป็นตัวที่คาดว่าน่าจะออกที่สุดนะ เป็นตัวที่คาดว่าออกน่าจะออกมากที่สุด ส่วนคู่ชุดโต๊ดนะ สามสี่แปด สามสี่แปด สามสี่เก้า สามสี่เจ็ด สี่แปดเก้า ว่า สี่แปดเก้า สี่แปดหก สี่หกเจ็ด ตัวสุดท้ายพี่น้องครับ ห้าสามสองนะครับ พี่น้องครับงวดนี้ลุงทัศน์เปลี่ยนสูตรใหม่ครับมันเปลี่ยนเพราะมันผิด วันนี้ดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งใช้นะครับ ลุงทัศน์ขอเดินสูตรเดินอีกก่อนครับเพราะว่ามันผิดไปหมดเลยงวดนี้ เพราะฉะนั้นงวดนี้ลองดูตัวสูตรไปก่อนนะครับพี่น้องครับเพราะมันเป็นสูตรใหม่ลุงทัศน์ขอดู สักสองงวดก่อนมันถึงจะเข้าร่องเข้ารอยนะครับขอให้เข้าใจตามนี้นะอันนี้เป็นสูตรเก่าผสมสูตรใหม่ ส่วนล่างนะครับ ล่างวิ่ง สามรองสี่นะครับ ล่างสามรองสี่คู่ชุดนะครับ สามหก หกสาม สามเจ็ด เจ็ดสาม สี่หก หกสี่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ คู่ชุดนะครับ มีแค่นี้นะลุงทัศน์ให้เลยครับวันนี้สามเจ็ดสี่เจ็ดครับ เลขล่างสามกับสี่ลุงทัศน์คาดว่าไม่น่าจะหลุดนะครับ ส่วนเลขที่ขาดไม่ได้นะสามห้าศูนย์สองครับ เป็นเลขเด่นสามห้า ศูนย์สองนะครับ เลขที่ขาดไม่ได้นะ สามห้าศูนย์สอง เลขที่ชอบที่สุดนะครับสามเจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดนะพี่น้องนะ เลขในนี้ที่ลุงทัศน์คัดออกมา มีสี่เจ็ดสี่แปด สี่เจ็ดสี่แปดก็คัดมาจากนี้นะครับ นี่นะครับ สามแปด แปดสาม สามเจ็ด เจ็ดสาม สี่เก้า เก้าสี่นะครับ ที่คัดออกมาจากนี้นะครับ ก็จะเป็นเลขชุดเดียวกันนี่แหละครับ อันนี้คือตัวที่คาดว่าน่าจะมีโอกาสมานะครับสองสี่หกแปดสิบตัว ก็คาดมาจากนี้แหละครับสี่แปดก็มาจากตรงนี้ สี่เจ็ดก็มาจากตรงนี้ ถ้าตัดจากชุดนี้เป็นเลขชุดตัดกันแล้วกันง่ายๆพี่น้องครับจะได้เข้าใจเนาะ เนี่ยนะครับเป็นชุดตัดจากชุดนี้ออกมาเหลือสองสี่หกแปดสิบเหลือสิบหางสองสี่หกแปด เลขสองตัวล่างมีแปดหาง ตัวที่เน็ตเน็ตให้เลขล่างวันนี้ลุงทัศน์คาดว่าน่ายังมีโอกาสเข้าอยู่พี่น้องครับแต่งวดเมื่อวานผิดนะ แต่วันนี้เด่นเหลือเกินลุงทัศน์คาดว่าน่าจะน่าจะมีโอกาสเข้ากว่าเลขบนอยู่ครับวันนี้ ลองเลขล่างดูพี่น้องครับ มาครับสำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับแต่ลุงทัศน์บอกแล้วครับว่าอันนี้เป็นลองสูตรใหม่นะสูตรใหม่ผสมสูตรเก่าลุงทัศน์ขอเวลาดู แนวทางการเดินอีกสักนิดหนึ่งนะพี่น้องครับมาครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องของเราโชคดีนะครับสวัสดีครับ